พี่คนนี้เขาเป็นเนื้อก้อนน้ำในสมองก้อนเท่านี้ทุกคนใหญ่กว่ากำมือ อยู่ในสมองแล้วมันไปเบียดสมองมันไปเบียดเส้นประสาทจึงทำให้แกเดินไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเดินไม่ได้แล้วมันเป็นก้อนใหญ่มากเลยในสมองอ่ะทุกคน แล้วหมอต้องสั่งผ่าตัดด่วนพอผ่าตัดออกไปมันเป็นก้อนถุงน้ำเลยทุกคนนะคะพอตัดออกไปปุ๊บแน่นอนค่ะการผ่าตัดสมองอ่ะแล้วสมองถูกการกระทบแล้วอะค่ะเหมือนสมองหรือเส้นสมองถูกเบียดแล้วอะจึงไม่สามารถทำให้เขากลับมาเหมือนเดิมได้นะคะจึงไม่สามารถทำให้เขากลับมาเหมือนเดิมได้แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าพอเขาเจอหมอปุ้มพอเขาได้กินสมุนไพรของหมอปุ้มพอเขาได้เจอได้พูดได้คุยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเกิดความเชื่อมั่น เขาก็ได้กินทุกคนเขาก็ได้กินปรากฏว่ากินตอนแรกก็เกิดภาวะกระทุ้งเหมือนกันเลยนะคะเกิดภาวะกระทุ้งเหมือนกันเลย แต่ เขาอดทน เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่ไม่เคยเจอสมุนไพรพอไปเจอร่างกายมันไม่เคยเจออ่ะเหมือนคนไม่เคยกินเหล้าอะแหละพอกินเหล้าปุ๊บมันเมาไวมากมันเป็นภาวะกระทุ้งเพราะว่าเราไม่เคยเจอไงแต่คนที่เขาเคยกินมาก่อนหน้านี้ก่อนเยอะแล้วเขากินเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยเมาเพราะว่าเขาชินแล้วเข้าใจหรือยังเหมือนกันเรายังไม่เคยกินชาเราไม่เคยกินสมุนไพรพอเรากินไปร่างกายเรางงไงเฮ้ยพอร่างกายพอสมุนไพรไปจับเจอสารพิษไปจับเจอสิ่งที่เราเป็นมันไปกระทุ้งมันจึงทำให้เกิดสภาวะหรืออาการแปลกๆอย่างเช่นถ่ายท้องบ่อยท้องอืดท้องผูกหรือว่าท้องเสียแต่รับรองว่าจะไม่ทำให้คุณอ่อนเพลียใดๆทั้งสิ้น บางคนอาจปวดหัวบางคนอาจถ่ายบ่อยเหงื่อแตก ร้อนรุ่มอะไรแบบนี้ทุกคนภาวะต่างๆจะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวนะคะแต่บางคนไม่กระทุ้งเลยนั่นแสดงว่าพิษในร่างกายของคุณไม่เยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีโรคนะคะนะคนที่ไม่โดนกระทุ้งอ่ะหมายความว่าพิษในร่างกายอ่ะไม่เยอะมันจึงไม่ไปกระทุ้งพิษแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า คุณจะไม่มีโรคเพราะโรคมันไม่ได้เกี่ยวกับพิษอย่างเดียวมันเกิดจากการที่แบบว่าหนึ่งหลอดเลือดตีบไหมเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีเลือดน้อยเกินไปเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงหรือเกิดสิ่งแปลกปลอมซึ่งมันไม่ใช่พิษ เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราอ่ะก็จะไม่เหมือนกันทีนี้ปรากฏว่าเขากินไปกินมาจากคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้จากคนที่มีสภาวะแบบแย่ตอนนี้ทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้วเดินได้แล้วรดน้ำต้นทำอะไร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 ได้เหมือนคนปกติเลย ทุกคนคะ ถ้าเรามองเราอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันก็ดีจากอย่างอื่นแต่เอาตรงๆค่ะเขาก็รักษาวิธีอื่นมามากแล้วนะ เขาก็ยังไม่ดีขึ้นจนเขามาเจอเราไงทุกคนเข้าใจเนาะ